TV Sony X75 NEW 2021 สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์อีกเช่นเคยนะครับ และในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ TV Sony นะครับ ระบบ Android TV นะครับ รุ่นใหม่ปี 2021 เลยนะครับ และในส่วนของรุ่นนี้นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ สะดวกสบายนะครับ เหนือระดับนะครับ ด้วยระบบนะครับตัว Android TV นะครับ สามารถเลือกดาวน์โหลดแอปได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็ได้นะครับชิปประมวลผลนะครับตัว X1 4K Processor นะครับ สีและ contrast ที่สวยงามนะครับ ในทุกรายละเอียดของภาพนะครับ ผ่านตัว processor นะครับ และในส่วนของลำโพงนะครับ พลังเสียงนะครับ จากเสียงเบสคมชัดแน่นนะครับ ลำโพงเป็นตัว bass reflex speaker นะครับ ให้เสียงต่ำอันน่าประทับใจนะครับ และในส่วนของดีไซน์นะครับ รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาได้บางเรียวสวยนะครับ เนื้องานนะครับออกมาเรียบหรูนะครับ วางบนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ดูสวยเรียบหรูนะครับ ไปอีกแบบหนึ่งแขวนผนังนะครับ ก็ดูเรียบติดผนังนะครับ 4K Processor ตัว X1 ตัวนี้นะครับ ช่วยปรับ contrast นะครับ ปรับความคมความลึกนะครับ และมาพร้อมตัว High Dynamic Range นะครับ หรือว่าตัว HDR ของเรานะครับ ช่วยการควบคุมความดำ ความสว่าง และได้ตัว Clear Face นะครับ ช่วยให้เสียงคมนุ่มลึกขึ้นนะครับ ผ่านนวัตกรรมของ Sony เลยนะครับ X Protection Pro นะครับ จุดขายจุดหลักๆของ TV Sony ป้องกันฝุ่นละอองเข้าในจอพาเนลนะครับ ป้องกันฟ้าผ่า ไฟกระชาก และก็ความชื้นนะครับ และในส่วนของรุ่น X75 นะครับ ประกอบด้วยไซส์นะครับ 43 นิ้วนะครับ ราคากลางขายอยู่ 24,490 บาท และในส่วนของไซส์ 50 นิ้วนะครับ ราคากลางนะครับ ขายอยู่ 25,490 บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ TV Sony นะครับสำหรับรุ่น X75 นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สามารถแตะที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ จะมี Fanpage นะครับ เพจทีวียุคปัจจุบันนะครับ จะมีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือนะครับสามารถโทรนะครับ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ